มาค่ะวันนี้สิมาผ้ามาเฮ็ดอันน้ำดื่มฮู้ดละปร้อมเซโนะนี่ใส่โหลอันนี้เนาะคะนะ่ะเนาะแล้วจะใส่อันนี้ด้วยเนาะใส่มิ้นเนี่ยค่ะมาเฮ็ดกันเลยค่ะก่อนอื่นข้าก็ตตรงประกอบอัน,นอันนี้ขาก่อนเนะพิราบข้าไใดอันนี้มาข้าไดดอันนี้มาข้าต้อตรงประกอบเฮ็ดยังไงล่ะเอฟมาประกอบนี่ให้แม่หน่อยเร็ว มันทำยังไงลูกก่อนอื่นเราก็จะมาแปลนน้ำซับก่อนเนาะค่ะเนาะนี่ใส่น้ำไมันนี่ลงไปเลยค่ะนี่ใส่ลงไปแล้เวเขาต้อตงเขาต้องต้องผสมกับน้ำเนาะพี่น้องเนาะต้องผสมกับน้ำนะคะเดี๋ยวไม นี่แล้วก็ใส่เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งก็ใส่น้ำลงไปเนาะบัดเนี่ยนี่เราได้น้ำสเวฟซับตตเวนมาแล้วนี่ค่ะผลไม้ของเฮาเนะพร้อมค่ะแล้วก็เฮ้าที่ใส่มิ้นลงไปพี่น้องเนี่ยใส่ใบมิ้นลงไปเนาะใส่ใบมินม้นมิ้นแล้วก็บบกนาวลงไปค่ะมะน,นาวลงไป อันส้มนี่ส้มนี่ค่อยสิอันบีบน้ำม,มันจะน้อยเน,ะนาะน้ำกสมเนี่ยเอาน้ำเอาน้ำม,มันจะน้อยพี่น้องนี่น้ำบกหน้าบกต้องบีบเลยมันสิเปรี้ยว เนี่ยเสร็จแล้วค่ะน้ำฮือระปรอมสของเห้าเนาะนี่น้ำหมัก เสร็จแล้วนี่มาเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะรอด้วยวะเนี่ยปิดฝานะคะเดี๋ยวมักไว้จักน้อยเนาะอันเวลาเย,นเยน็นๆกับมาดื่มกันสีนะอ่าเด็กหญิงแอลฟาจะมาชิมให้ดูนะคะเอาชิมมาเดียวโอ้โหเอ้ะโพ้าะที่ moment. That changed forever. At about nine PM, I'm down. And I like his it. first it. He had an awfully bottom. He, he didn't say much. You could tell he was checking me out of my God, get <laughs> He stayed there for hours and ordered several drinks. During that entire time, nobody showed a separate. And he made no effort to socialize with the <laughs> ball. พ่อไม่เอาแล้วอาจจะดื่มอีกเหรอเอาพ่เดี๋ยวก็จุกโอ้ยฝากกดไลค์ให้หน่อยฝากกดไลค์กดแชร์กดำนัครใค่ะ exactly